กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับหนอมนาคราชคนเดิมมาละครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮามาละครับมื้อนี้หนอมนาคราชหยิบเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกรุ่นครับเป็นเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับผมเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันก็มีหลายเหรียญอยู่ครับผมก็ประมาณสิบเหรียญได้อาจจะมีเยอะกว่านั้นนะครับอาจจะมีเยอะกว่านั้นอยู่แต่ว่าผมคัดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันคือประมาณสิบเหรียญเนาะครับเนาะประมาณสิบเหรียญนี่เป็นเหรียญรุ่นคูณทรัพย์แสนล้านครับซึ่งสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยงามอีกเหรียญอีกรุ่นของหลวงพ่อคูณครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะเบิ่งไปนำกันครับว่าศึกษาไปนำกันครับพระหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นเนาะครับแต่มื้อนี้ผมหยิบเหรียญรุ่นคูณทรัพย์แสนล้านมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับคูณทรัพย์แสนล้านนี่ก็มีหลายพิมพ์เด้ครับมีมีเหรียญกลมองค์น้อยครับกลมองค์น้อยผมบ่ได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้ครับผมคัดมาแค่องค์รูปไข่กับองค์นี้ครับนี่นี่นี่ครับนี่นี่ก็คูณคูณทรัพย์แสนล้านเหมือนกันครับผมคูณทรัพย์แสนล้านเหมือนกันนี่เอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันสองพิมพ์เนาะครับเนาะสวยๆครับเป็นพระที่สวยงามมากลักษณะของเหรียญเนาะครับเนาะก็เป็นเหรียญหลวงพ่อนางยองยองนางยองยองเนาะครับเนาะขีบบุรีคือเก่าครับอันนี้ก็เป็นพญานาคเนาะครับเนาะเป็นเหรียญรุ่นย่อยๆครับผมเป็นเหรียญรุ่นย่อยๆราคาก็ยังไม่แพงครับราคายังไม่แพงราคาจับต้องได้ครับผมส่วนด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นพระนาคปกเนาะครับเนาะด้านหลังก็เป็นพระนาคปกเลยเขียนว่าคูณทรัพย์แสนล้านนี่ครับสวยๆเลยครับเป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญอีกรุ่นของหลวงพ่อคูณปริสุทโธเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับนี่ก็อีกเหรียญหนึ่งครับนี่นี่เหรียญเหรียญนี้ไม่มีโค้ดนะครับเหรียญนี้ไม่มีโค้ดเหรียญนี้ไม่ได้ต่อโค้ดเนี่ยนี่ครับก็จะต่อโค้ดตรงนี้เนาะครับเนาะจะต่อโค้ดตรงนี้นะแต่เหรียญนี้ไม่มีนะครับก็มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับอืมส่วนด้านหลังเหรียญเนาะครับเนาะด้านหลังเหรียญก็เหมือนกันเหมือนกันเลยด้านหลังด้านหน้าเนาะครับเนาะส่วนตรงนี่ครับผมสวยงามครับนี่ครับด้านหน้าครับนี่เอ๊ะเหรียญนี้เหรียญนี้ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับเหรียญนี้ไม่ได้ต่อโค้ดส่วนเหรียญนี้ต่อโค้ดนี่ครับต่อโค้ดตรงนี้เนาะครับเนาะต่อโค้ดตรงนี้นี่ตรงนี้ไม่ไม่มีโค้ดนะครับครับพี่น้องนี่ไปส่งส่งให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ นี่โค้ดเนาะส่วนองค์นี้ไม่มีนะครับ นี่องค์นี้ไม่มีว่าพี่น้องเห็นชัดป่ะครับ องค์นี้ไม่มีโค้ด ที่ว่าเป็นเหรียญที่สวยงาม อีกรุ่นเนาะครับเนาะของหลวงพ่อคูณครับและก็ซื้อดีนะครับผมชื่อดีด้วยคูณทรัพย์แสนล้าน น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาด้วยครับศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้ครับผมพระหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นส่วนนี้ก็รุ่นในนี่นี่ก็รุ่นเดียวกันครับผ่านการใช้มาครับอันนี้ก็ตอกโค้ดนะอันนี้ก็มีโค้ดนะครับตอกโค้ดนี่ตามจุดนี้เหมือนเดิมส่วนด้านหลังนี่ครับพญานาคนี่ผ่านการใช้มาผ่านการใช้มานี่นี่ก็นี่ก็อีกองค์ ต่อโค้ดนะครับอันนี้ก็มีโค้ด อันนี้อยู่ในซองอยู่ด้วยครับผมก็ได้แกะออกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ครับ นี่อยู่ในซองอยู่ที่ผ่านการใช้มา นี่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  นี่ก็มีโค้ดครับผม สวยงามครับผม มีประมาณสิบเหรียญนะให้ชมประมาณสิบเหรียญนี่ครับผม มีโค้ดอันนี้มีโค้ดมีโค้ดทุกองค์ไม่มีโค้ดอยู่องค์เดียวนะครับนี่ก็มีโค้ดนี่ต่อโค้ดต่อโค้ดเนาะครับเนาะ อยู่ในซองอยู่ครับผมอาจจะสะท้อนแน่เนาะครับเนาะ อยู่ในซองนะครับนี่สวยงามครับ นี่อีกองค์อีกองค์ก็มีโค้ดนี่ต่อโค้ด ด้านหลังสวยงามครับผม ส่วนองค์นี้ครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะว่าพี่น้องเห็นชัดบ่เนาะครับมื้อนี้ไฟเป็นจังไดเนาะ อุตส่าห์เบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง นี่แกะออกมาให้ดูสวยงามครับพี่น้อง เป็นเหรียญที่สวยงามมากอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อคูณ รุ่นคูณทรัพย์แสนล้าน อืม โอ้สวยครับผมสวยงามมาก นี่ครับโค้ด นี่ครับคือโค้ด นี่ครับโค้ดครับผม สวยงามครับผมหากศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับเด้อ นี่ครับด้านหลังก็เป็นพระนาคปกตอกจนนูนเลยครับนี่โค้ดตอก ตอกจนนูนเลยตอกจนนูนเลยเนาะครับเนาะต่างกันจากเหรียญ รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ตอกบ่บ่ค่อยแรงปานใดครับตอกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นี่ นาคปกก็ต่างกันครับผม นาคปกต่างกันแต่รุ่นเดียวกันนะครับรุ่นคูณทรัพย์แสนล้านเหมือนกัน รุ่นคูณทรัพย์แสนล้านเหมือนกันถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามครับผมเป็นพระย่อยๆของหลวงพ่อคูณที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า เป็นพระดีที่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาอีกเหรียญอีกรุ่นของหลวงพ่อคูณครับ มีจะมีเหรียญเหรียญกลมรูปไข่นะครับรูปไข่น้อยๆ ประมาณเหรียญห้าสิบสตางค์นี่แหละครับประมาณเหรียญห้าสิบสตางค์ก็มีคือกันครับบ่ผมบ่ได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ ไม่ได้หยิบมาให้ดูครับผมก็คัดมาแต่องค์ใหญ่ๆมาให้ชมเนาะครับเนาะ หากศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็หาเก็บสะสมบูชาได้เนาะครับเนาะพระวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นอยู่ที่ว่า ศรัทธารุ่นใดชอบรุ่นใดก็เก็บสะสมบูชาได้ครับหลวงพ่อคูณนี่ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นอยู่ที่ศรัทธาของเราหากเราในหากเราศรัทธา ในองค์หลวงพ่อนั้นๆแขวนพระองค์ใดก็มีแต่ความ ผาสุก มีแต่ความดีมีแต่ประสบการณ์ดีๆครับผมอธิษฐานจิตเอาเนาะครับเนาะ สำหรับหลวงพ่อคูณนี่โอ้ก็มีมากมายหลายรุ่นครับเดี๋ยวผมก็สิทยอยหยิบมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับทางช่องหนอมนาคราชคนเดิมผมก็ฝากช่องนำเด้อครับ ฝากเบิ่งฝากแยงฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันนำครับฝากติดตามครับช่องใหม่ของผมครับช่องเก่าผมเข้าไม่ได้แล้ว ก็โดน แบบว่าไปใส่รหัสผิดหลายรอบเนาะครับเนาะ บ่เป็นหยังครับผมมาสร้างช่องใหม่ก็เสียดายช่องเก่าอยู่ครับเพราะว่าช่องเก่ามันก็ได้ยื่นสร้างรายได้ไปแล้วแต่ว่าบ่เป็นหยังครับมาดูช่องใหม่ของผมดีกว่าครับผมฝากติดตามนำเด้อครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจกันครับผมหากรักนาคราชคิดฮอดนาคราชก็อย่าลืมนาคราชเด้อครับเด้อหนอมนาคราชคนเดิมหรือนาคราชสายมงคลนั่นแหละครับฝากติดตามฝากเบิ่งฝากแยงนำเด้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิขอยุติคลิปวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พบเจอกันวิดีโอหน้าครับว่าผมจะเอาวิดีโอ เอาคลิป รุ่นใดเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับสำหรับมื้อนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆ ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับหนอมนาคราชคนเดิมนาคราชเมืองสุรินทร์ไปละครับผมไว้พบเจอกันวิดีโอหน้าเนาะครับเนาะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ